คุณทิลลี่ ผมเกรงว่าผมมีเวลาไม่นาน
งั้นมาเริ่มกันเลย เมื่อวานนี้เครือข่ายของคุณยาร่าวิชั่นถูกจี้โดยกลุ่มกบฏ
เอ้าอย่ายิง
พวกเขาขอให้ปลดปล่อยพวกคนที่เรียกว่าคนชายขอบจากค่ายแรงงานวีวิโร วีวิโรผลิตโดยใช้แรงงานทาสหรือเปล่า
วีวิโรช่วยคนได้นับล้าน คุณคิดว่าใครจะสนว่าสินค้ามาจากไหน
คุณเองก็เคยถูกคุมขังตอนอายุ 13 เท่ากับดีเอโก เธอใช้เวลาอยู่กับพ่อบ่อยไหม
พ่อเป็นครูที่ดีมาก สิงโตจะเยือกเย็นเสมอ ก่อนลงมือฆ่า ยิงเลยลูก
ฉันเข้าใจว่าคุณถูกบังคับให้ทำงานหนัก 15 ปี งานตัดกิ่งยาสูบ ได้ยินว่าคุณยังเก็บใบมีดเอาไว้
เมื่อยารากลายเป็นแดนสวรรค์ วิธีการของผม จะไม่มีใครสน
เธอคือคนเดียวที่รอดเหรอ
ฉันคือคนเดียวที่เห็นคาสติโยสั่งให้ยิงทุกคนบนเรือ ไม่ว่ายังไงก็อยู่ให้ห่างจากไอ้โรคจิตนี่ทุกๆคนเลย
การปฏิวัติไม่ได้ชนะจากผู้กล้า
แต่ชนะได้เพราะมีคนกลัว
ขอต้อนรับเข้าสู่ Libertad ดานี่
ผมมีวิสัยทัศน์ที่จะบูรณะแดนสวรรค์ การรักษาวีวิโรเป็นยารักษามะเร็งที่ดีที่สุดเท่าที่โลกเคยเห็นมาปลูกขึ้นจากใบยาสูบอันล้ำค่าของเรา แต่แดนสวรรค์ก็มีราคาที่ต้องแลกสิ่งนี้ศัตรูของเราจะไม่มีวันเข้าใจออกไป เดี๋ยวนี้
ปลด safety หรือยัง เธออยากให้ฉันฆ่าอันตอนคาสติโย
ข้าเผด็จการที่ข่มเหงดินแดนและจับประชาชนไปเป็นทาส ลองคิดดูสิ เธอจะว่ายังไง
เธอกำลังจะเป็นตำนานแห่งกองโจร
ฉันไม่ใช่ผู้กล้า แต่ฉันสัญญาได้หนึ่งอย่าง ฉันจะทำให้กลัว
ระหว่างสิงโตกับลูกแกะ ปกครองหรือถูกปกครอง แก เป็นสิงโตและเราจะกินไอ้พวกลูกแกะเป็นอาหาร Far Cry 6เล่นได้แล้ววันเนี้ย ไปเล่นกันซะ สนุกนะ